สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ ฟังเสียงพี่นกเพิ่นร้องเพลง ร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แต่เช้าเลย มาค่ะ อากาศดีอยู่นะคะ แต่ว่ามันสิเป็นสลัวๆ แดดก็ออกน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิอยู่กดเป็นก้อนเมฆหนาๆ เบิ่งแว่นเอื้อยเป็นกันเลยค่ะนี่ เมื่อวานนี้พันแดดจ้าเนาะค่ะ ตอนนี้ประมาณสัก ทั้งหมดมื้อนี่ค่ะ ประมาณ 17 องศา สิมีแดดออกแด่ พุดๆ โผล่ๆ เด้อค่ะเด้อ โอ้ แว่นนี้ต้องไปล้างอีกค่ะ อ่ะ บ่เป็นตัวเนาะค่ะเนาะ โอ้ บ่ได้ค่ะ เอื้อยไปล้างแว่นจักหน่อยแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าอันตะเลิดติดแล้วมันสิเป็นรู้สึกบ่ค่อยคัก ฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังก่อนเด้อจ้ะเด้อ <laughs> แล้วค่อยนำมาอันกินกาแฟกันเนาะ แป๊บหนึ่ง มีหมดเนาะค่ะเนาะ พามากินกาแฟพันแว่นตาเป็นอันบ่คักค่ะ ต้องได้ล้าง อ่ะ มาค่ะ นั่น โอเค มาเด้อ มา รินกาแฟแล้วบ่คะนี่ กาแฟฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า หูบกาแฟค่ะ โอ้ย หอมๆ ค่ะ มีแฮง มีแฮง มา ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะเนาะ พามากินกาแฟเพิ่นมาได้นั่งทาเนาะค่ะเนาะ กะแบบธรรมชาติเนาะค่ะ แบบบ้านๆ ขนาดนั่งอัดไปเพิ่นเป็นห่วยๆ ตัวผู้เจ้าเด้อค่ะ อันนี้ไปล้างออกแล้วก็เพิ่นใสๆ แล้วเฮาก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วไปแม่นบ่ค่ะ ถ้าบ่ล้างเพิ่นนั่งไปนั่งมาเพิ่นเป็นคุยบ่คักค่ะ เว้าตรงๆ เฮาบ่ชินว่าหั่นปะ เอ้ย เพราะว่ามันสะอาดล้างแล้วซะเนี่ย ลืมตัวผู้เจ้าก็ได้ อากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ อากาศลมเย็นๆ อยู่ แต่ว่าแดดเพิ่นพุดๆ โผล่ๆ เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ตีดอก เจ้าน้องเอ้ยน่ะไปเอาอันยาหื้อแฟนค่ะ ยาหยอดตา หมอเพิ่นนัดหลัง 11 โมง หลัง 11 โมงจั่งมาเด้อ ยาจั่งหยัง ก็น่ะบ่ได้ไปอันนั้นดอกค่ะ ก็ไปประมาณบ่ายโมงพุ้นล่ะเอ้ยว่าหั่น อันนี้ตอนนี้มัน 10 โมงครึ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ 10 โมงครึ่งตอนเช้า คุยกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงอันอาทิตย์นี้มันสิเป็นงานประเพณีการกินไข่ค่ะ ทางเมืองเอื้อยอยู่นี่ เพิ่นเอิ้นปาส คำเป็นภาษาอังกฤษก็อันวันอีสเตอร์เนาะค่ะเนาะ กินไข่เนาะค่ะเนาะ กินไข่ก็วาดรูปไข่ค่ะ เอาไข่มาต้ม ไข่มันก็ทำได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่ว่าส่วนมากมันเป็นประเพณีว่างั้นเถอะปะ เพิ่นก็เอาไข่มาต้มแล้วก็มาวาดรูปนะคะ วาดรูปนี่ก็เด็กน้อยเนาะค่ะ คำว่าเด็กน้อยก็เป็นรุ่นวัยคุณโสเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมีกิจกรรมวาดรูปแต้มรูปไข่ เอ็ดเป็นรูปหั้นรูปนี้ซี้ค่ะ ก็งามไปอีกแบบนะคะ ลางคนมันก็ ส่วนมากก็กินไข่ กินไข่ต้มเนาะค่ะเนาะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ต้มไข่แม่นบ่คะ แล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงอันหน่อไม้ฝรั่งออกค่ะ หน่อไม้ฝรั่งสีขาวๆ อะค่ะ มันสิเป็นเมนูอันคำว่าไปกินนำร้านอาหาร รีสอร์ทเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีการต้ม เพิ่นเอิ้นอันหน่อไม้ก็อัน แอสเปเชียเนาะค่ะเนาะ แอสเปเชีย ต้มหน่อไม้ฝรั่งกินกับไข่ต้มเสิร์ฟแฮมค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสอันเนย ก็แซ่บไปอีกแบบเลยค่ะ ก็มันก็เป็นอันประเพณีการกินของเพิ่นว่างั้นเถอะปะ ช่วงนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งก็ขึ้นราคาเนาะค่ะเนาะ นิดหน่อย เพราะว่าคนกินเยอะว่างั้นเถอะ ไข่แล้วก็แฮมเนาะค่ะเนาะ ก็มันก็กินตามมันประเพณีว่าซั่นเถอะปะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนี่เพิ่นก็เอิ้นข้าว อันวิตข้าวเนาะค่ะเนาะ ก็คือทองสีขาวแม่นบ่คะ เพราะว่ามันเป็นฉายานามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอื้อยใส่ให้ฟังค่ะ <coughs> ถ้าว่าเอาอัน <coughs> โทษหลายๆ <coughs> เอื้อยตุ๊กตาก็เป็นภูมิแพ้อยู่เด้อค่ะ <coughs> เว้าไปเว้ามานี่ก็คืออันเสลดมาติดคอเนาะค่ะเนาะ <coughs> ก็ไปเอายามาแล้วค่ะ ยาหยอดจมูก อันก่อนนอนหมอเพิ่นเฮอมา มันบอกหลังจากนั้นประมาณสัก 4 อาทิตย์ 4 ฮอด 8 อาทิตย์ เพิ่นบอก คำว่ามันบ่ดีขึ้น เฮอไปหาเพิ่นอีก มันก็น่ะดีขึ้นอยู่ค่ะ เอื้อยก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น <coughs> แต่ว่าบางครั้งเฮามานั่งเกสรดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มันก็แพ้กันเป็นเสียงแหบๆ เนี่ย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อัดแล้วก็ผู้ใดเข้ามาทักก็เบิ่งแบบม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดแบบอันบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ตามที่ว่าบ่ได้ เพิ่นเอิ้นเติมบ่ได้ดัดแปลงว่าซั่นเถอะปะ เป็นแบบใดก็เป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนเบิ่งแบบบ้านๆเข้ามาเบิ่งก็ม่วนๆคุยกัน ต่างมาจิบกาแฟก็เข้ามาทักทายกันค่ะ เอื้อยก็คุยหั้นคุยนี่ให้ฟังค่ะ มันเป็นชีวิตอันแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ไปเอาหั้นเอานี่ คำน่ะบ่คุยก็จักไหนเฮ็ดซะเด้อเนาะค่ะเนาะ คำน่ะบ่คุยก็มานั่งแต่ดื่มกึกเอากึกเอา คนมันก็เซ็งเด้ค่ะเนาะ แม่นบ่ พามาฟังเสียงอันพี่นกฮ้องเพลงค่ะ เจี๊ยวจ้าวเลยนะคะ มาเบิ่งดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ อยู่หลังเฮือนนี่ก็ ข้างเฮือน บ่แม่นต้นอยู่นำเฮือนเอื้อยเด้อค่ะ มันเป็นต้นอยู่นำอันของเพื่อนบ้านเพิ่นมาปลูกไว้ มันอยู่ข้าง เพิ่นเอิ้นสิละริมฮั้วเฮาว่าซั่นเถาะปะ มันอยู่ข้าง แต่อีกอันหนึ่งหั้นมันเป็นของรัฐบาลค่ะ บักใหญ่ อยู่นำสวนอัน อยู่นำสนามหญ้าเพิ่น สีชมพูต้นฮาวตัวนี้ค่ะนี่ เหลียวไปนี่ก็เห็นงามตาดีค่ะ ก็แปลกตาดี ธรรมชาติว่างั้นเถาะปะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเรือกับแฟนซ้ำค่ะ เพิ่นไปผู้เดียว ทีแรกว่าน่ะ เอื้อยไปนำ แล้วเพิ่นเลยเปลี่ยนใจ เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ต้องไปก็ได้ เพิ่นว่า เพราะว่ามันยังบ่ได้มีแต่เฮยเอ็ดปะเลยซี้ค่ะ เอื้อยก็เลยมาต้องเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ เอื้อยก็น่ะมีงานทำหลายอยู่ค่ะ งานบ้านเอื้อยก็หลายอยู่ งานรีดผ้า งานอันเอ็ดอีกห้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เอื้อยก็เอ็ดข้างล่าง ทำความสะอาดอันบ้านข้างล่างเอื้อย บัดนี้เอื้อยก็น่ะขึ้นอันชั้นสอง ขึ้นชั้นสองก็ไปดูดฝุ่นเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ค่ะ ขัดหั้นขัดนี่ก็ตามสไตล์เอื้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็น่ะก็เลื่อนขึ้นไปอีก คำว่ามีเวลาก็อีกชั้นหนึ่ง ชั้นข้างบนสุด แล้วก็หมุนเวียนกันไปอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้สกปรกดอกค่ะ ที่เอื้อยเว้า มันบ่แม่นว่าสกปรก เพราะมันบ่มีเด็กน้อย อันของตั้งอยู่หม่องเหนือกับหม่องหั้น แต่ว่าเฮาพั้น คือว่าน่ะค่ะเนาะ เฮอมานั่งอยู่ซื่อๆก็พั้นเอ็ดบ่เป็นค่ะ นั่งจึ้งนี่ก็จึ้งอยู่ จึ้งอยู่ เวลาที่ว่ามาอัดคลิปอันกินกาแฟกับอันเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ มาคุยกันนี่จึ้งอยู่ค่ะ มานั่งจึ้ง เพราะเฮาผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ เวลาเอื้อยบ่เอ็ดหั้น เอื้อยเลิกอัดคลิป เอื้อยก็ไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ บ่หั้นเอื้อยก็เอ็ดนำสวนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ พรวนดินนี่ก็ยังพรวนบ่ได้คือเอื้อยเว้าเนาะค่ะ เพราะว่าอันความโลภมันมีเยอะ โลภอยากให้ต้นไม้งามอยู่นำสวนหลาย เลยจักหว่านตะเลยลงไปค่ะ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วหลายรอบ อันที่ใช้หลายรอบนี่ก็คือเตือนตัวเองค่ะ เทื่อหน้าสิบ่ทำ ปีนี้เอื้อยก็สิบ่ทำดอกค่ะ ถ้าเอื้อยตัดแล้วเอื้อยก็สิเฮ็ดเป็นร่องๆ ไป อันนี้เพราะว่ามันขึ้นเยอะแล้วทีนี้ น่ะไปพรวนเพิ่นคึดขี้โตนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต้นกล้ากำลังขึ้นส่ำถั่วงอกซี้ค่ะ กำลังผุดเต็มอยู่ เอื้อยเลยบ่ได้พรวนเพิ่น ก็ต้องท่าเพิ่นขึ้นเป็นคืบสองคืบพุ้นนะคะ มีเบอร์มีเตอออก มันจั่งฮู้ว่าเป็นดอกไม้ชนิดเหลอเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องถิ่มเพิ่นไว้ก่อนเนาะค่ะ ก็บ่เป็นเตอค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ขึ้นตามภาษาเพิ่น ถ้ามันขึ้นถี่หลายเอื้อยก็ต้องลกเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่บริเวณสวนมันน้อย มันน้อยแล้วก็มันก็จีมกัน ก็มันก็แย่งอาหารกัน ก็มันก็บ่งามเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องลกให้เพิ่นมีอันได้หายใจแด่ซี้ ก็ต้องท่าสักหน่อยหนึ่งค่ะ เสียงอันเครื่องบินบินผ่าน อันนี้มันเป็นธรรมชาติแบบบ้านๆ ทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ฮอลแลนด์ หรือว่าฮอลันดาค่ะ เมืองทิวลิปงามเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนอย่างอันสมัยหั้นก็เมืองทิวลิป เมืองดอกทิวลิปบานเนาะค่ะเนาะ เมืองสวนสวย The Keukenhof เนี่ยค่ะ เพิ่นก็เปิดอยู่ค่ะ จักหน่อยเพิ่นก็ปิดแล้วค่ะ เอื้อยว่าเดือนหน้าเนี่ยเพิ่นจะปิด เพราะว่าดอกไม้ก็เริ่มบาน บานเยอะแล้ว ก็เห็นคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายอยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่เยอะคือหลายปีว่างั้นเถอะปะ เพราะว่ามันเป็นการติดเชื้อเนาะค่ะเนาะ ผู้เหลือก็ย้านว่างั้นเถอะปะ แต่เดี๋ยวนี้ทางเมืองเอื้อยเพิ่นก็ปล่อยแล้วล่ะค่ะ ร้านอาหาร ร้านตัวนี้ก็ เอื้อยก็ไปกินข้าวกับหมู่ก็อาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์ที่แล้วก็บ่ได้เสิร์ฟแมปแล้วเด้อค่ะ คนเต็มหยังวะ คนเฮาบ่ได้ไปเหิงเนาะค่ะเนาะ คนเต็มหมดเลยค่ะ เต็มเกือบทุกโต๊ะ ผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออก คนหลายอีหลีเด้อค่ะ แต่ว่ามันก็จัดเป็นชุดเป็นชุด มันก็อยู่เป็นล็อกเป็นล็อกเผอล็อกมันซี้ค่ะ ก็คนหลาย เอื้อยยังว่า เอ้า เอื้อยตุ๊กตาคิดว่า เอ้า มันคน คิดว่าคนสิบ่หลายว่าหั้นค่ะ <laughs> ทีแรกขับเข้าอันไปหั้น คำนัดกันอยู่ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใช้เรื่องไปกินข้าว ก็เลยเห็นมันเป็นมืดๆ ความรู้สึกเอื้อย ตามันบ่ค่อยอันนั้นแด่ว่างั้นเถอะไป ตาก็ดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าบางเทื่อการมองนี่มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งอะ เอื้อยเลยบอกแฟนเอื้อยว่า หั่น ร้านอาหารนี่เพิ่นเปิดอยู่บ่ คือมันเป็น คือบ่เห็นมีไฟเปิด <laughs> ข้างนอกมันยังบ่ได้อัน ยังบ่ฮอดตอนแลงคักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ได้เปิดไฟข้างนอก มันคือเป็นมืดๆ เอื้อยว่าเพิ่นเปิดอยู่บ่ บ่แม่นเพิ่นปิดบ่ เอื้อยก็นึกว่าซี้นี่ เอื้อยเว้าให้แฟนเอื้อยฟัง เพิ่นเลยหัว เปิดบ่ เพิ่นว่า คันบ่เปิดว่าเฮาน่ะมา เบิ่งดูอันที่จอดรถหั้นตุ๊กตา เพิ่นบอกแฟนเอื้อย เบิ่งดูเฮ้ย เพิ่นว่าที่จอดรถมันว่างหรือมันบ่ว่าง เข้าไปเพราะว่าอันเต็มหมดเลยค่ะ ลานรถอันใหญ่ๆ หั้นเต็มเอียด บาดติโท อันสวนกันเข้าสวนกันออก บ่เข้าไปอีหลี มันทีแรกก่อนน่ะเข้าไปเห็นเงียบๆ เนาะค่ะ บ่เข้าไปทางเหนือมันเป็นลานใหญ่ รถเบิ่งอันถอยเข้าถอยออกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็หาที่จอด บาดติโท เอ้ยนึกนำเจอ คนคือมาหลายแท้ เข้าไปนำอันร้านอาหารก็เต็มเอียดค่ะ เบิ่งนองเจี๊ยวจ๊าว เอ้ยก็บ่ได้ถ่ายตัวดอกค่ะ เพราะมันถ่ายบ่ได้ ทั้งเสียงเพลง ทั้งเสียงคุยกันเนาะค่ะเนาะ เสียงเจี๊ยวจ๊าวเลยค่ะ อันก็ยังนึกว่า โอ้โห พนักงานนั้นเมื่อยหลาย อันถืออัน เอ้ยว่าพันเมื่อยน่ะ เอ้ยว่าพันเมื่อย ก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ อันผู้ชาย ถืออันเตออาหารมาหั้น มือเฮาเดาะเนาะค่ะเนาะ ร่วงลงหมดซะ เอ้ยเลยคิดอีโตนอยู่ค่ะ ก็บ่ได้เว้าตัวดอกค่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นโต๊ะเอ้ยดอก มันเป็นโต๊ะอีกเพิ่นสั่งก่อน ก็ยังว่าอันพวกมันทอดอันเตอนี้ มันอันนั้นเนาะค่ะ มันไหลซี้นะ ก็คือเพิ่น มันบ่บาลานซ์เนาะ เพิ่นถือแล้วเพิ่นเหยาะลง เพิ่นน่ะวาง มันนี่มัน คนที่นั่งอยู่นำโต๊ะเพิ่นบ่ซ่อยเนาะค่ะ คือบ่จับอัน ท่าแต่เพิ่นเอาไปเสิร์ฟซี้นะคะ มันก็มีเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ ถ้ามันอันยาวไปเฮาก็จับซ่อยกันเนาะค่ะเนาะ ลางคนเพิ่นบ่ทำเด้ค่ะ ท่าแต่เฮอเสิร์ฟเฮอวางตรงเดะซี้นะ มันอยู่ลึก มันนี่มันก็เลยไหลค่ะ ไหลก็แต่อันอาหารอยู่นำอัน เพิ่นใส่เป็นถาดไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็แต่งตามสไตล์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ งามค่ะ สะอาดสะอ้าน หรูหรา แต่ว่ามันเลยไหลลงทั้งถ้วยอันมันฝรั่ง ทั้งอันเนื้อที่เพิ่นสั่งเนาะค่ะเนาะ ที่เอ้ยเห็นมันหลุดร่วงลงบนโต๊ะก็แตกเลยค่ะ แตกแต่ว่าอันไม้เขียงอันบ่แตกหรอก ที่เพิ่นจัดมา ก็เลยคิดว่า โอ้ อันนี้เมื่อย อันนี้คิดว่าคนมันหลายเนาะค่ะ คน โอ้ เอ้ยก็บ่เคยเห็นคนหลายแบบนั้น มันร้านอาหารมันเต็มอีหลีนะคะ ได้ท่าลางคนนั้น ท่าเพิ่นออก ผู้หนึ่งออกเพิ่นทำความสะอาดโต๊ะปั๊บ ผู้หนึ่งนั่งปั๊บซี้ค่ะ แต่โต๊ะที่แต่เอ้ยนั่งอะก็นั่งยาวเลยค่ะ แต่เอ้ยก็นั่งยาว เพราะว่าเอ้ยก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นจองซื่อเด้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจองไว้แต่หึงแล้ว ก่อนที่น่ะเป็นอันการติดเชื้อมันเป็นปีๆ แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเพิ่นก็บ่ได้มายุ่งกับเอ้ยหรอกค่ะ แต่ว่าที่ว่าก่อนไปอันผู้หนึ่งเพิ่นทั้งมันกินอิ่มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ลุกขึ้น เพิ่นก็เห็นมีคนเข้ามาซี้ ก็เลยมาคิดอันเห็นอันหนุ่มน้อยอันถือถาดอาหารแล้วมันร่วงลงอะค่ะ หน้าเสียหมดอะค่ะ มันก็หน้าหาดว่างั้นเถอะไป เอ้ยเลยคิดอีโตนก็บ่ปากก็พากัน คนก็เหลียวเบิ่งหมดเนาะค่ะ ถ้วยแตกดังปึ้งปังปึ้งปัง อาหารก็กระจายลงอยู่บนพื้นเนาะค่ะเนาะ ก็เรื่องที่ ถ้าที่จริงแล้วถ้าว่าคนนั้นที่เพิ่นนั่ง เพิ่นนั่งสี่คนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะเอื้อมไปเฮือนั้น คือว่าเอามือมาจับซ่อยกันเนาะค่ะเนาะ คือจับ คือว่าเพิ่นส่งเฮือแล้วก็ ค่อยจับลงแล้วก็วาง อันนี้เพิ่นบ่มีเพิ่นรับ ก็คือว่าเอาหันหลังแบบนี้สินี่ค่ะ แล้วก็เฮอแต่เพิ่นเอาเสิร์ฟเฮอสินี่นะ เอื้อยก็นึกว่าเพิ่นก็คงเสียความอันการทรงตัวบาลานซ์ เพราะว่าถ้วยจานมันหนักอยู่เด้นะคะเนาะ เขาว่ามันสองสามอันนี่ก็มันก็หนักเนาะค่ะเนาะ ทั้งน่ะเสิร์ฟมันทอด อันเนื้อ พวกผักเนาะค่ะเนาะ อันผักนี่บ่มีดอกค่ะ มันเป็นผักนี่เพิ่นเอาพวกอันข้าวโพดเพิ่นมาหั่นครึ่งกลาง แล้วก็เพิ่นจัดเสิร์ฟ อันมันเป็นถาด อันถาดไม้ อันไม้เขียงอะค่ะ ไม้เขียงงามๆ เพิ่นสิเหมือนกับจาน แต่ว่าเพิ่นสงสัยเพิ่นสิสั่งพวกสเต็กพวกเตอมากิน เพิ่นเลยเสิร์ฟมา อันจัดก็ตามสไตล์ของอันร้านอาหารที่เพิ่นจัดค่ะ ดูงามตาค่ะ แต่ว่ามันบ่จับมันเลยร่วงไป มันก็เลย เอื้อยก็เคยคิดอีโตนผู้อันมาเสิร์ฟอาหารน่ะค่ะ เอื้อยแฮ่งคิดผู้เดียว เอื้อยก็บ่เว้า แต่ก็เลยเบิ่งซื่อๆ ก็มีแต่ยิ้มเฮอ ก็เพิ่นก็น่ารักค่ะ เพิ่นก็อีกสามอันเพิ่นก็ลง อีกอันหนึ่งจานหนึ่งที่มันร่วง เพิ่นก็เอาอันมาเก็บเนาะค่ะ เก็บอันที่ว่าเศษอันอาหารที่มันตก มันฝรั่ง อันเนื้อ อันแต่ละที่มัน ข้าวโพดที่มันร่วงลง เพิ่นก็เอามากวาดเนาะค่ะ อันเศษมีดมืดที่มันจะละวายเนาะค่ะเนาะ ถ้วยที่เสิร์ฟอันมันทอดว่าซั่นเถาะปะ ก็เลยมาเก็บ เพิ่นก็บ่เหิงเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเพิ่นก็มาเสิร์ฟอีก มาเสิร์ฟอีก เพิ่นเห็นผู้มาเสิร์ฟอีกหั้นจับเอาค่ะ อันนี้ก็พันพิลึกเนาะค่ะ เอื้อยคิดผู้เดียวเอื้อย แต่ก่อนเพิ่นเอามาเสิร์ฟเพิ่นบ่จับ อันนี้เพิ่นมายื่นเพื่อปั๊บ เพิ่นเอามือสองมือนี่จับปั๊บมาวางของตัวเองปั๊บ เอื้อยก็ว่าคนนี้ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ แฮ่งคิดผู้เดียวค่ะ คนนี้ก็แปลก เวลาที่เพิ่นสามสี่จานมาก็แทนที่น่ะซอยเนาะค่ะ เอื้อยแฮ่งคิดดอกค่ะ เอื้อยแฮ่งเว้า เฮาเห็นสภาพเฮาแล้ว เออ ก็บ่น่ารักปานเลย เอื้อยว่า บัดนี้เพิ่นมาอีกรอบสอง เพิ่นไปจับเอาสิค่ะ เพิ่นยื่นแล้ว ลาวก็น่ะวางเนาะค่ะ หนุ่มน้อยเพิ่นก็น่ะวาง ก็เห็นคนที่น่ะกินนั้นจับเอาวางตรงเพิ่น เอื้อยก็เลยหัน มันก็ทำได้คือกันเนาะ มันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยแม่นบ่คะ วันนี้เพิ่นก็เลยย่างมาทางอันโต๊ะเอื้อย แฟนเอื้อยเพิ่นก็เลยว่า โอ้ย โตงาน เฮ็ดงานหนักเนาะเฮ้ย แต่น่ะได้ทิปหลาย เพิ่นแซวนะคะ หัวค่ะ เพิ่นก็หัวยิ้ม เพิ่นก็หัว เพิ่นก็ว่าเมื่อกี้นี้มันอุบัติเหตุ เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยคุยกัน เพิ่นเลยมาอัน พวกโตน่ะสั่งเตอสิค่ะ อันสั่งน้ำ สั่งตะเลอดื่มเนาะค่ะเนาะ พวกเครื่องดื่ม ก็เลยคุยกัน ก็เลยยิ้ม ทีแรกก็เป็นหน้าอุจุอยู่เด้อค่ะ อันหนุ่มก็ได้ ก็เลยมา แฟนเอื้อยก็แซว โอ้ แต่น่ะได้ทิปหลายเนาะ ลาวว่าคนหลายได้ทิปขนาดแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยพากันหัวเราะค่ะ ก็เลย เออ ก็อย่างคัก เพิ่นก็มาคุยนำเด้อค่ะ อันมาส่งน้ำดื่ม แล้วอันเครื่องดื่มพวกเอื้อยนำโต๊ะเอื้อย แล้วเพิ่นก็คุยนำค่ะ ก็คือหยุดคุยแบบนั้นแบบนี้อะนะ ก็เลย เออ ได้ผ่อนคลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่แม่นเว้าค่ะ เพราะว่าเฮาเห็นกันแล้วเฮาก็คิดว่า เออ เห็นหนักๆ เนาะ กำลังยุ่งๆ ก็แค่อยู่ตรงหน้าก็จับลงมาบัดนี้ บัดนี้แล้วมาส่งอันก็แปลกอยู่เด้ค่ะ บัดนี้มาเสิร์ฟอันของที่อาหารที่พวกเมนูที่พวกเอื้อยตุ๊กตาสั่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาเสิร์ฟก็น่ารักเด้ค่ะ เพิ่นก็บ่ไปยืนอันที่ว่าอันนั้น เพิ่นก็มาอ้อมทางหลังเอื้อย เอื้อยน่ะจับเอาว่าแล้วว่าบ่ เฮาจั่งมาอ้อมทางหลังซื่อ เพิ่นก็น่ารักค่ะ เพิ่น เอื้อยก็นึกว่า ก็แปลกดี เอื้อยแฮ่งคิดดอกค่ะ เอื้อยก็ว่ายื่นมาแม้ เฮาจั่งจับเฮอ เอื้อยก็ถามเพิ่น เอาส่งมาเลย เฮาจั่งส่ง มันจั่งบ่ได้อ้อมมาฝั่งนี้ เพิ่นก็เลยว่า บ่ บ่ เฮาจั่งไปส่งโตอยู่หม่องอัน มาวางตรงหม่องอันนี้ แล้วก็เอื้อยก็เลยอันเอียงตัวออกไปเฮือเพิ่นได้วางถาดอันอาหารเพิ่นที่เอื้อยสั่ง ก็น่ารักค่ะ ก็น่ารักดี อันแฮ่งคิดผู้เดียวเอื้อยค่ะ บัดเฮาคนน่ะซอยเพิ่น เพิ่นบ่ทำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกบ่ เฮาก็มาอ้อม แต่ว่าอันโต๊ะที่ว่าอันที่เพิ่นเสิร์ฟทีแรกที่มันก่อนนั้น มันเข้าทางหลังยากซี้นะคะ เพราะว่ามันต้องเลื่อน มันติดเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นกรณีหนึ่ง เอื้อยคิดผู้เดียวเอื้อยดอกค่ะ แต่มาคิดอีกทีก็ ถ้าเฮาถ้อยทีถ้อยอาศัยก็ มันก็บ่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นคลิปพากินกาแฟแบบสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ ใส่เรื่องไปกินอาหารแล้วมันมีแต่ละเกิดขึ้นแด่ซี้นี่ค่ะ มันมีเหตุการณ์แต่ละเกิดขึ้นแด่ซี้ ก็น่ารักค่ะ เพิ่นก็มาคุยนำ ก็จนไทเอื้อยอันกลับบ้าน มาคุย บ่แม่นว่ามายืนคุยดอกค่ะ คือผ่านไปแล้วก็มาถามว่าโตน่ะดื่มเตออยู่ว่า เอ็นั่นเอ็นี่ซี้นี่ ก็คือเฟรนลี่ค่ะ ก็คือน่ารัก ก็เลย โอ้ <laughs> บัดนี้ <laughs> หมู่อันเพื่อน หมู่แฟนเอื้อยเพิ่นเลยถามอันไทเอื้อยสองคน ถามแฟน ถามเอื้อยตุ๊กตากับแฟนเอื้อยตุ๊กตาว่า โตน่ะเฮอทิปเพิ่นเท่าเหลอเฮ้ย วะ แต่เฮาน่ะเฮอทิปเพิ่นเท่าเหลอ <laughs> อันนี้มันเป็นการคุยแบบหมู่เนาะค่ะเนาะ แบบก็เลยพากันหัวกัน ก็คืออย่างคักค่ะ น่ารัก เพราะว่าเพิ่นเสิร์ฟเทคแคร์ดี ก็ตามธรรมชาติค่ะ ก็โต้หัวก็คิดไปเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็น บ่เฮอก็บ่เป็นเตอค่ะ ทางนี้เพิ่นบ่ได้จำกัด แต่ว่าเฮาก็แล้วแต่ความพอใจ อันนี้เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มันก็เลยเป็นเรื่องอันที่ว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าอยู่หม่องเหลอแม่นบ่คะ บ่แม่นว่าเฮาไปกินแล้วตั้นน่ะ เฮอเพิ่นมาเสิร์ฟแล้วนั่งอันนั้นแล้วก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องเบิ่งกัน เอื้อยว่า บ่แม่นว่าอันเตอก็เฮาบ่ยื่นบ่จับก็บ่เป็นเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่เคยเป็นดอกค่ะ เพราะเอื้อยบ่เคยอันนั้น ไปอยู่กินอยู่ก็เลย เอื้อยก็ ถ้าว่าเพิ่นเข้ายาก เอื้อยก็เอายื่นมาทางเฮานี่ เฮาหยิบเอง เฮาอันส่งเฮอ แม้แต่มีดช้อนที่เพิ่นอันพันมาเป็นพวกจัดโต๊ะเนาะค่ะ ลางเทื่อมันก็ยืนอยู่จุดหนึ่งแล้วเพิ่นอ้อมไปอ้อมมา มันก็ไกลเนาะ คันยื่นส่งกันแล้วมันก็แล้วซี้เนี่ยค่ะ ถ้าเว้าตามหลักอันแบบคนที่เฮาแบบสบายๆ ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่เรื่องมากว่างั้นเถอะไป ถ้าเฮาเรื่องมากก็ต้อง คนสี่คนก็ต้องอ้อมไปอีกสี่ที่เนาะค่ะเนาะ มันพิลึก เอื้อยก็ว่ามันก็ธรรมดา เว้นแต่เฮาน่ะไปร้านที่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่เฮาซอยซี้มันก็มีเด้อค่ะ บางร้านเพิ่นบ่ให้ซอย เพราะว่าถ้าไปซอยแล้วก็หัวหน้าเพิ่นสิคอมเพลนซี้ค่ะ เพิ่นก็บอกเลยบ่ต้องซอยเฮาเด้อ เพิ่นบอก ถ้าเฮาน่ะ เพิ่นก็บอกอย่าซอย เพราะว่ามันมีคนเบิ่งอยู่ เพิ่นก็สิบอกเด้อค่ะ คนพนักงาน มันก็มีเด้อค่ะ บางร้านที่ว่าหัวหน้างานเพิ่นเบิ่งซี้ค่ะ มันก็แล้วแต่ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ อย่างหรูหราอย่างเตอ มันก็ลางเทื่อก็มีคนมันไล่ อันนั้นก็เป็นงานของอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คอยตรวจตาดูแลว่า เจ้าไปวางโต๊ะวางเตอแบบใดแด่ซี้นี่ค่ะ มันก็แล้วแต่สภาพร้านว่างั้นเถอะปะ ร้านเอื้อยไปนี่ก็ร้านคักค่ะ ร้านหรูหราคือกัน แต่ว่ามันคนหลาย มันเพิ่งเปิดใหม่ คนแล้วมันแน่นเนาะค่ะเนาะ เอื้อยว่าพนักงานก็คือน่ะเมื่อยล่ะค่ะ เพราะว่ามันลางเทื่อได้เอ็ดกะต่อก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะมันเมื่อยเด้อค่ะ การเสิร์ฟอาหาร การเก็บอาหาร การเสิร์ฟเครื่องดื่ม การมาถามเนาะค่ะเนาะ การมาเสิร์ฟ การทั้งต้องหน้าตาให้มันสดใสเนาะค่ะเนาะ ไปหน้าบูดหน้าบึ้งก็ คนก็คอมเพลนไปอีกว่า พนักงานคือหน้าบูดแท้ซี้ค่ะ มันก็หลายอย่างหลายปัจจัยเนาะค่ะเนาะ คุยไปคุยมาก็กาแฟหมดถ้วยค่ะ กาแฟหมดถ้วย คลิปนี้ก็เอ็ดเตอค่ะ ไปล้างแว่นตา ก็ใส่เรื่องไปกินอาหารเนาะค่ะเนาะ ว่าเกิดอะไรขึ้นแด่เนาะค่ะเนาะ ก็คือเรื่องถ้อยทีถ้อยอาศัยแม่นบ่ค่ะ เอื้อยตุ๊กตาว่ามันก็น่าหึงเด้นี่ค่ะ นั่งเพลินๆ พันอากาศพันคักอยู่ค่ะ ถึงนะแดดก็บ่ออกจากก้อนเมฆหนาๆ ส่องอยู่เด้อค่ะ นิดนึง สำหรับเอื้อยสิว่ามันเป็นคลิปอยากมืดอยู่เด้อค่ะเนาะ แต่ว่ามันเป็นมืดแบบธรรมชาติ เอาแบบธรรมชาติเลยเนาะค่ะเนาะ แบบบ้านๆ แม่นบ่ค่ะ เอา เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาทักทายเอื้อยค่ะ คือเอื้อยเว้านะคะ บ่ทักมื้อนี้ก็ 1 ปีมี 365 วัน บ่มื้อหนึ่งก็ต้องมีสักมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ที่แวบๆ เข้ามาแล้วก็มือเฮาไปจิ้มโดยอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะ ว่าอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วมันก็สิขึ้น <laughs> เอื้อยเว้าม่วนๆ เด้อค่ะเด้อ เว้าม่วนๆ ก็คุยให้ฟังแล้วค่ะ เม้าท์มอยตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ เรื่องมันตะเกิดขึ้นแด่ ที่ว่ามันแวบเข้ามานำหัวสมองเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ อยู่สวนหลังเฮือนค่ะ มาฟังพี่นกเพิ่นก็ร้องเพลง พี่แดดก็พุดๆ โผล่ๆ ค่ะ ก็บ่เป็นเตอ เพราะว่ามันก็ยังเช้าอยู่ อันนี้ก็มันยังบ่ฮอด 11 โมงเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ฮอด 11 โมง ก็ยังถือว่าเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็เอื้อยก็สินาสวัสดีเด้อค่ะ แล้วก็บอกกันว่าพ้อกันนั้นคลิปหน้าซะเนาะค่ะเนาะ เฮ้อมีแต่ความสุขเด้อจ้ะเด้อ ทุกบ้านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ